สวัสดีค่ะ ฟรีนสโรชานะคะ ก็รับบทเป็นพายในภาพยนตร์เรื่อง ไรเดอร์ นะคะ ก็ไม่อยากจะบอกว่าฟรีนก็จะเป็นคนแรกในนักแสดงทั้งหมดที่จะได้ดู trailer Official คนแรก <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ๆยังไม่ได้ดูใช่ไหม พี่โอ พี่โน่มีใครได้ดูอ่าจะเป็นน้องฟรีนคนแรกขอโทษนะคะพี่ๆแต่จะดูก่อน <laughs> โอเค ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง มา
พวกผมได้รับออเดอร์ครับ ต้องไปส่งข้าวให้กับผี
น่ากลัวขนาดเนี้ย ทิปไม่เยอะใครจะมาวะ
มึงอย่าทำเป็นเล่นไป ที่นี่อยู่ใน list กะโหลกไขว้กูเลยนะเว้ย
อืม
มึงแอบมีชู้ใช่ไหมมึงคิดว่ากูโง่หรือไง
ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ
เฮียอย่าเสียงดังไป ผีมันยังไม่รู้ตัวว่าตาย ถ้าเราเสียงดังเกินจนเกิดแรงสั่นสะเทือนมากพอ มันจะรู้ตัวได้
พายมาแล้ว
คุณเอาอาหารมาส่ง
ค่ะ
เราซื้อชานมไข่มุกมาฝาก เราซื้อขนมจีบมาฝาก
จีบปะเนี่ย
จีบทั้งวัน
นัด ได้ยินไหม
พาย
ฮะ ผู้หญิงที่มึงชอบเป็นผี
ผมอยากเจอพายอีกสักครั้งอะ
การมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นต้องใช้น้ำตาศพป้ายตา
พายอยากให้นัทช่วยพาย
จี พี เอส มันปักหมุดให้เองอีกแล้วนะ เฮ้ย นะเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เจอหน้าตัวเองหน้ากูเองอยู่ตรงท่าน ที่นี่แน่เหรอนะ
ที่นี่แหละ
น่ากลัวปะเนี่ย
เตรียมตัวรับความบันเทิงได้เลยครับ มาดิ
รีบไปนะนัท
นัทจะช่วยพายเอง
ไอ้ยอด
เย้ น่าดูอ่ะ อยากดูอีกรอบหนึ่ง ลาเล่นเดี๋ยวเก็บไว้ดูคนเดียว <laughs> ได้เห็นพายแล้วนะคะทุกคนก็ฝาก ทุกคนดู Official Trailer แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในโรงภาพยนตร์แบบเต็มๆวันที่ สิบ เดือน สิบสอง นี้นะคะ ก็ฝาก ไรเดอร์ ด้วยนะคะทุกคน ก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย